กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินนมหรือยัง
กินแล้ว
กินน้ำหรือยัง
กินแล้ว
กินขนมอีกไหม ถ้าอยากถ้าอยากทำอะไรอ่ะบอกนุ๊กได้นะ
ออกวันนี้ใช่ไหมนี่
พรุ่งนี้
เอ้าทำไมพรุ่งนี้มา
ลอตเตอรี่เหรอ สบายแล้ว ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยนะครับ
แล้วคุณจะซื้อยัง
เอาเลยดีไหม
เฮ้ย
So you're still thinking of me, just like I know you should.
เมาอุ้ยมีแต่เล่นชอบ
แต่เดี๋ยวเขาจัดให้เอาเลยเอาเลยเขาจัดให้เขาถามน่ารัก
ถ้าน่ารักน่ารักมากไหม
น่ารักมาก
น่ารักมากหมด
น่ารักนิดเดียวพอ
ซื้อของเพิ่นเบิดเพิ่นบ่มีแนวขายด้วยบัดนี้
อ๋อ
ซื้อของเพิ่นเบิดเพิ่นบ่มีแนวไปขายด้วยบัดนี้
เจ้าอย่าบอกที่เขาจะเอาเบิร์ด อืมน่ารักจังเลยสองใบสองใบเขาให้สองใบเลย
หมด
อ่ะยิ้มหน่อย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 ที